ทูเคิลโปรยคำหวานพร้อมปลุกผีกลับมายิ่งใหญ่ โทมัสทูเคิลครับเฮดโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกที่ประกาศอำลาตำแหน่งแล้วหลังจากจบซีซั่นนี้ฮะออกมาพูดเปรยๆว่าเขาเนี่ยพร้อมจะ comeback กลับมารับงานในพรีเมียร์ลีกครับด้วยการกลับมาพาแมนยูกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับโดยทูเคิลครับเคยเป็นผู้จัดการทีมเชลซีฮะแล้วก็พาเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลงานดีเลยครับก่อนที่จะมีการมาของท็อดด์โบลี่ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแล้วก็เขาเนี่ยก็กลับไปรับงานในเยอรมนีครับไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกปรากฏว่าซีซั่นแรกครับเขาก็พาทีมเสือใต้เป็นแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็ได้แชมป์แบบนัดสุดท้ายเลยนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้ครับผลงานไม่ดีเหมือนซีซั่นที่แล้วครับแม้ว่าจะได้แฮร์รี่เคนดาวยิงระดับพระกาฬมาแล้วก็ผลงานแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ยิงเป็นดาวซัลโวอยู่แต่ผลงานของทีมโดยรวมครับบาเยิร์นมิวนิกปีนี้ไม่ดีครับพวกเขาแพ้ไปถึง4เกมแล้วแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยในลีกตามหลังเลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงถึง10คะแนนโอกาสจะหลุดแชมป์ครับโอกาสที่จะมือเปล่าในรอบ10กว่าปีเนี่ยถือว่าสูงเลยทีเดียวแต่ว่าทูเคิลเองก็ไม่ได้กดดันครับพร้อมกับตั้งหน้าตั้งตาทำบาเยิร์นจนจบซีซั่นก่อนจะอำลาตำแหน่งนะฮะล่าสุดครับทูเคิลก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้ที่เจอกับลาซิโอนะครับบาเยิร์นเนี่ยกำลังจะเจอนัดสำคัญเพราะว่าเกมแรกพวกเขาแพ้ลาซิโอมาก่อนนัดนี้ก็ต้องรอดูว่าจะฟื้นกลับมาเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่แต่ทูเคิลให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าถ้าพูดถึงงานต่อไปเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ในการ comeback กลับมาพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมที่น่าสนใจก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทูเคิลบอกว่านี่เป็นทีมแห่งประวัติศาสตร์ครับมีสุดยอดนักเตะเคยค้าแข้งมากมายเป็นทีมที่มีความสำเร็จมาอย่างยาวนานแต่พวกเขาเนี่ยห่างหายความสำเร็จไปพักใหญ่ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ผมจะมารับงานถ้าเขาต้องการหาผู้จัดการทีมใหม่และผมก็พร้อมจะใช้ประสบการณ์เนี่ยพาแมนยูกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับซึ่งพอข่าวนี้ออกไปแฟนแมนยูก็บอกนะครับว่าไม่ต้องพูดเอาบาเยิร์นยังไม่รอดเลยนะฮะก็เสียงแตกครับแต่ว่าสถานการณ์ของเทนฮากก็ยังต้องดูกันต่อว่าจะได้อยู่คุมทีมต่อในซีซั่นหน้าหรือเปล่าเพราะอัปเดตล่าสุดเนี่ยเซอร์จิมยังคงให้เทนฮากคุมทีมต่อจนจบซีซั่นนี้ครับแล้วก็พร้อมคุยแผนงานต่อแต่ว่าผลงานถ้ามันเกิดว่าไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยโอกาสจะเปลี่ยนแปลงกุนซือของปีศาจแดงก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องรอดูว่าชื่อของโทมัสทูเคิลครับหลังจากจะตกงานจะว่างงานหลังจากจบซีซั่นนี้เขาจะได้งานใหม่ทันทีเลยหรือไม่แล้วจะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวรอดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ